ก็ผู้เชี่ยวชาญครับผมห้วยคำบักแพ้วนี่มาสังเกตการณ์แล้วเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญมาสังเกตการ
ผู้เชี่ยวชาญมาสังเกตการณ์นะ น้ำลดขนาดใดเนี่ยเขาจังสิเริ่มทำมาหากินได้นี่ป่าเนี่ย เอ้อ ลงหลายบ่นี่
ต้องลงหลายแหละครับลงหลายนี่ลงฮิตฟันจักหน่อย
น้ำลงไว้บ่พอปีนี้
ลงเร็วลงเร็วลงเร็ว
แม่นบ่ มันแห้งบ่
มันแห้งหลายแดดมันร้อน แดดมันร้อนหลายแดดมันร้อนหลาย
ปกตินี่ลงมาตึกป่าแล้วบ่นี่
มาแล้ว
พูนครับพูนไม้เพิ่นครับทั้งหน้าพูนไกลๆพูนเห็นบ่เห็นเหอะบ่ครับนี่ เบิ่งผมสิซูมเหอะให้เบิ่ง พูนครับเหอะเพิ่นน่ะทางใต้
โอ้ย
นี่ครับนี่เหอะเพิ่น
แน่นอนแน่นอนเลย
เหอะเพิ่นอยู่ทางใต้
เฮ็ดไว้เฮ็ดหยังเหอะ
ให้ปลามันอยู่
นี่ก็คือบ้านนี่ล่ะพ่อบ่พอ คือกันล่ะครับก็บ้านนี่
มันไงมันจะไม่มีปลามันจะมันมาอยู่เลย
แม่นบ่ต้องเฮ็ดบ้านมันหนาอยู่
ใช่
เอาเหอะลงนะครับทางใต้พูนทางใต้เดี๋ยวผมสิพายางไปเบิ่ง
วันยามจะมาเปิดออกแล้วใครสักตึก
เอาหลังกัด
เอาด่างกัดก่อนละเนาะ
หลังกัดก่อนเอาไม้คืนบาดนีปลาก็สิโดดปุ๊บบับปุ๊บบับ
ต้องกัด โอ้ยเดี๋ยวจะสิมาเบิ่ง
ปลาหลายเลยครับตีตัว
ตอนมันกัดป่า
โลเลย
ก็เป็นตะออนซ่อนเหอะ
เป้าไปตะวันซ้อน
กัดด่างแล้วขยับไม้ออกมันจะโดดปุ๊บบับปุ๊บบับโลด
พูนครับเหอะเพิ่น เอามาลงในจังมือละพ่อนี่เหอะนี่
ได้2 เดือนแล้ว
2 เดือนละ ป้าโจ นี่ครับส่วนผมมาตัดตะหยา แต่แถวพ่อเพิ่นนี่ ลงเหอะไว้ครับนี่เหอะ เขาเอิ้นเหอะ เอิ้นเหอะเฮ็ดน้ำเฮ็ดเอาน้ำมาไว้นี่ เหอะจังสีนี่ เขาเหอะได้ตึกเที่ยเดียวบ่ได้เที่ยเดียวบ่พอ
บ่ได้ตลอด
ได้ตลอด
ฮอดสงกรานต์
พอสงกรานต์
แม่นฮอดฝนตกพุ่น
แม่นบ่ปีกาได้ใหญ่สุดได้ใหญ่สุดจักโลอยู่นี่
โอ้ย2 โล
2 โล
แม่น
ปลาควาบ่หรือปลาเนียน
ปลาคอ
ปลาดปลาควา2 โลพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
พอ
ส่วนผมหากินปลาบ่เป็นหรอกครับได้แต่เอาหญ้าไปให้ควาย <laughs> นี่ ได้แต่เอาหญ้าไปให้ควาย
เบิ่งมือเบ็ดเพิ่นพุ่น
ทุกคนมือเบ็ดครับ
มือเบ็ด
มือเบ็ด
เกิดเป็นเบ็ดซุ่มนี่เสียสัตว์เกิดเบ็ด
มือเบ็ดเราไปกินมาแล้วปลาลดตรงนี้เลยนี่
ได้ตะเกียง
ตั้งแต่เป็นเบ็ดมายังบ่เคยถึกปลาอย่างเดียว
แกงอย่างเดียว
แกงอย่างเดียว หาดเขาเหรียญเขาจงมา เอานี้จากโทรศัพท์
อยากได้ว่าซั่น
ดีกว่าเขาจะไปเล่นน้ำดีกว่าเขาจะไปเล่นน้ำ
อันไหนละบันในรถบันนี่
อันนี้มันเอาไว้หมุนนั่น
ใส่จ่อยอ่ะ
ไปหาลูก
แย่งน้ำไอ้ ใส่
ไปหาลูกไปหาลูก อันนี้คือไม่รู้ไปซั่นว่า
ใส่บานนี่ รุดออกใส่ละบานนี่ ตาย
เจียนเบ็ดเจียนเบ็ดเจียนเบ็ดดึงออกแล้วเว้ย
เสี้ยนเบ็ดบานนี่แกงยังได้ละบานนี่
แล้วว่าซั่นว่าลูก
ฮันเดฮันเดเห็นอยู่บ่เหลี่ยมๆนั่นน่ะ
อ๋อ
ใส่ล่ะ
ฮันน่ะฮันน่ะเห็นบ่น่ะ
ใส่
ฮันเดมองเงาเขาน่ะ
บานนี้ยังฝาได้บานนี่ อยู่ใส่ อยู่ใส่ แม่เอามา
ดึงได้แต่ฝามัน
เบิ่ง เบิ่งเสี้ยนเบ็ด ได้แต่ฝาเบิ่งพี่น้อง มาจังไหนล่ะ มันสิจังไหนวะ ผมใส่ถือข้างบ่ เตะหมุนทางนี้บ่ เตะหมุนทางนี้เนาะ
อืม
มาพอหมุนให้ คือเขาจังสิ ผมใส่ถือข้างมา มันคือจังสิตัว
อุ้ยเจ้าไผไปรู้จักนำเนาะ
ใส่เบ็ดก็บ่เป็น ว่าแต่มันเสร็จได้ แต่ หน้าที่เฮาก็ หาหญ้าคือเก่า ลงเหอะเขาเจ้าได้ทุกปีเลย มันคือบ่ตึงจังเดียว อ่ะ เบิ่งบาด หญ้าหอบแล้วกันครับ
โอ้ทางพุ่นเศร้าเมื่อยแล้ว
ใช่ล่ะ
ทางพุ่นซิดจนเมื่อย
ใส่ไปสัมผัสมันได้ปลาจักตัวทั้งอ่ะ
ยับเข้าไปใกล้ๆพุ่นยับเข้าไปใกล้ๆพุ่นจังดึงแล้วหมุนเข้านำ หมุนเข้านำยับเข้าไปแล้วก็หมุนนำ
เอาอีกจักสองหอบสามหอบก็จะเมียแล้วครับ อ่ะย่างขึ้นไปเบิ่งกัน มองเฮาพุ่นนั่น
ปาดเมาหญ้าบ่นี่ คุณนะ ทั้งขนมทั้งเป๊ปซี่
อันนั้นผู้เฮ็ดงานบ่น่ะหรือบ่ได้เฮ็ด
<laughs> ผู้เฮ็ดว่าซั่นผู้สร้างงาน
พ่อว่าเฮา เอาอีกบ่
เอาโลด เอาไปไว้หลายๆโลด
อันสิว่าแห้งบ่
บ่แห้งไวปานนั้นดอกสีดน้ำห่มเอา
เนาะ
สวัสดีบักใหญ่หนึ่ง
เร็ว ผลงาน
แก้ไปหน่อยๆ มัน
แก้ไปหน่อยๆอายคน
เออ
แม่นบ่
ไป
ห่อนพี่น้อง ห่อนคักห่อนแน่ แดดหนาหนาวเลยผู้เบิ่งแดด เบิ่งแดด 3-4 โมงหนาหนาว แดดคัก เขาก็จะได้ให้
เที่ยวก่อนเกือบโทรศัพท์ตกน้ำเลย
แม่นบ่ เอาล่ะมาอยู่เที่ยวก่อนเที่ยวเดี๋ยวรถไถมาเลย ถ้าผุนก็มีแต่ปลาหยาเด้ ถ้าผุนก็มีแต่ปลาหยา
ว่าเอารถลงไป
แต่ว่าเขาเจ้าเริ่มเอางัวลงมาแล้ว บ่รู้ว่าสิได้กินโดดปานใด แต่งัวลงมามันสั่น เปิด พอละ